ไปพอบรรยากาศในการจัดงานลานาเอ็กซ์โปนะครับ โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดกิจกรรมเสน่ห์ล้านนาให้คุณค้นหาไม่รู้จบ โดยภายในงานลานาเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบ นี้เวทีกิจกรรมโซนมหกรรมอาหารวีเลิฟเชียงใหม่ โดยการจัดงานดังกล่าวนะครับนายคมสันสุวรรณภารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมเสน่ห์ล้านนาให้คุณค้นหาบ่ฮู้จบ โดยมีนางปริษาพันพรมท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงานโดยพิธีเปิดการจัดงานเตือนนี้ของวีเลิฟเชียงใหม่นะครับเสน่ห์ล้านนาให้คุณค้นหาบ่ฮู้จบ เป็นการพัฒนาเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งและมหกรรมวีเลิฟเชียงใหม่ เที่ยวเชียงใหม่ใครๆก็รัก ซึ่งภายในงานลานาเอ็กซ์โปนะครับเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกฝ่ายในด้านการท่องเที่ยวระหว่างภาครัฐและภาคีเครือข่าย กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งโดยการจัดงานนี้ก็ยังเป็นการเชื่อมโยงแผนการท่องเที่ยวโดยชุมชนในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดรายได้กับชุมชน ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ ภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนักขึ้น การดำเนินการในเตื้อนี้ก็มีการแบ่ง สาม กิจกรรมเป็นกิจกรรมเป็นสามโซน ได้แก่โซนธุรกิจท่องเที่ยวและบริการด้านการท่องเที่ยว โซนการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยและแหล่งท่องเที่ยวภาครัฐ โดยมีการจัดกิจกรรมหมุนเวียน ภายใต้ธีมการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ มีธีมท่องเที่ยวชุมชน มีเรื่องของรักช้างรักธรรมชาตินะครับ มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน แล้วก็ธีมท่องเที่ยวเชิงผจญภัย แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แล้วก็มีเรื่องของ สปาแอนด์เวลเนสนะครับบอกว่าจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ การทำเวิร์กช็อปลูกประคบสมุนไพรเนื่องใจในครอบครัว ธีมเลิฟรักอาหาร มีการทำกิจกรรมพลิกโฉมอาหารล้านนาสู่สากลนะครับ แล้วก็การแข่งขันบาร์เทนเดอร์การแข่งขันจัดช่อเจ้าสาว การออกร้าน wedding fair ของโรงแรมชั้นนำเป็นต้น ทางนี้ภายในงานมีมัคคุเทศก์ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาร่วมออกบูธในเตื้อนี้ รวมทั้งผู้ประกอบการที่ร่วมออกบูธกว่า แปดสิบ ราย ในโซนมหกรรมอาหารวีเลิฟเชียงใหม่
ห้วยตึง